สบายดีพี่น้องมื้อนี้มาพบพ้อกับยายหนิงบ้านนาคือเก่าคือเดิมเนาะ มื้อนี้ยายหนิงสิมาเฮ็ดกล้วยฉาบให้เบิ่งเนาะ เฮาปอกซะก่อนพี่น้อง ปอกแช่น้ำไว้ หลังจากที่ปอกแล้วเฮาก็มา ผานบางๆเนาะแล้วก็ไป ทอดเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้ก็ซอยพี่น้อง ผานให้มันเป็นบางๆแบบนี้ ผานแล้วแล้วก็เอาไปทอด มากินนำกันเด้อพี่น้อง กินกล้วยฉาบนำหนิงบ้านนาเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้องจ้า กดติดตามหน่อยเด้อสั่นมักกะโลงให้ยายหนิงแหน่
อันนี้ปอกตัวนี้มาผาน
นี่เฮ้ยผานมันมีบ่ได้เฮ็ด มือก็ดำๆมันยางกล้วย
ยังกลัวมันติดเนาะ
กับอันนี้นะแนวผานนี่ มันถือควันไฟ เดี๋ยวถ้าเบิ่งบัดทอดเนาะพี่น้องเนาะว่าสิเป็น
ถ้าไปเบิ่งบัดทอดมันจะเป็นจั่งใด
ว่าสิกรอบงามอยู่บ่ นี่ก็ซอยเรียบร้อยแล้วพี่น้องจะเอาเข้าไปทอดเนาะบัดนี้เนาะ ไปพี่น้องไปเบิ่งนำกันเนาะ ทอดแล้วมากินเด้อพี่น้อง คันมาตอนยังบ่ได้ทอดเลยห่วยใส่เสือกล้วยเด้อ
พี่น้อง
ใส่เฮ้ยกล้วยนั่นอันนี้เสือเรียบร้อยได้สองกระซ้ำเนาะ ไป
ไปบัดนี้ไปทอด
มาทอดนำกันเด้อตอนนี้กำลังตั้งกระทะเนาะพี่น้อง เดี๋ยวน้ำมันร้อนเขาจังทอดเนาะ พอเบยน้ำมันเนี่ย
พอแหละ ถ้าเติมอีกค่ะมันเบิด ทาน้ำมันร้อนก่อน ตอนนี้ก็ทอดแล้วเนาะพี่น้อง น้ำมันเดือดเดือดผุดจัดราดอยู่
พอแล้วนะเฮ้ย
ตอนนี้เรายุบใส่ยุบใส่แล้วก็เสือเราคือเปื้อนไปถึงยังวะ
บ่ได้สากมาลายมือ
มีแขนมา
ไม่ได้ถือนะมือเนี่ยต้อง
ตอนนี้ก็ยังทอดเนาะพี่น้องยังทอดบ่แล้ว สองหม้อไปเลย ถ้าเบิ่งบัดทอดแล้วเนาะ นะพี่น้องใกล้สิแล้วแล้วทอดกล้วยยังหม้อสุดท้าย นี่เนาะ
มาเด้อมากินเด้อพี่น้อง
ถ้าเบิ่ง ถ้าทอดแล้ว
เรียบร้อยแล้วพี่น้อง มาเด้อพี่น้องมากินน้ำกันเด้อกรอบบ่ยายหนุกน้อย
กรอบค่ะ
ยายหนุกน้อยน่ะกิน2แผ่นก็พอ อ้วนแล้ว รักษาหุ่น ผู้นี้กินหลายได้ ป้า
เฮ้ยเอาน้ำตาลเจียวน้ำตาลมาใส่ไหม
จีเจียวใส่บ่ เดี๋ยวเจียวน้ำตาลใส่ก่อนเนาะจ้ะ เจียวดูล่ะ
น้องบ่เป็น
เป็นสิบอกหน่อยบ่ เอาหม้อกระทะต้มไว้อันไฟใหม่
เอาบ่ใช่
ได้หม้อกระทะไฟใหม่ค่ะนะ ใหม่
มันสิเศร้ากรอบ
มันบ่เช้าง่ายดอกแม่
มันยังบ่เทโฮมกันให้มันเทก่อน
บ่แม่นน้ำมันอันนั้นโตมาแตะเว้าหลายแล้วมันใหม่เด้
บ่
มันอาหารไม่แห้ง มันขูด
เจียวไอ้นั่นก็น้ำตาลใส่น้ำน้อยนึง ใส่น้ำตาลลงไป
มันเป็นไรเฮ้ย
ใส่ลงไปโลด ใส่หลายบ่หลายอยู่
บ่หวานปานใด
พอแล้ว
พอเนาะเฮ้ย โอ้ยพอดีเบิดเลย
ใส่เอาจอง
โลหนึ่งนะ
บ่แล้วตัวมันเหลือในถุง
มันใส่เป็นโล คือหวานของก็ใช่อยู่อะ
ใส่ในถุง
ขลุ่นด้วยค่ะ
เอามาลูกเอามา เอามาใหญ่ไว้ไว้ลูกหล่ะเอามาสิ
เอามาไว้นะ
ลุงเล่เอาไปถิ่มเอามา ยังมาใหม่เนี่ยกว่าเฮ้ย
บ่เพิ่งขลุ่นให้มันละลายก่อน
เกี่ยวแค่บัตรไงแล้วเราก็เลือกให้
วิธีเห็ดน้ำตาลใส่อันนี้ก็ เห็นเขาเจ้าเห็ดดอกตะกี้ก็เห็ดบ่เป็นดอกเขาเจ้าว่าใส่น้ำ
มันง่ายบ่ล่ะ
บ่ต้องขลุ่นละ จักหน่อยจะขลุ่นนะให้มันเปื่อยมันสิเป็นหยัง คันเฮาใส่แต่น้ำตาลแล้วมันก็สิไหม้มันก็สิดำเหนียว เบิ่งขี้ล่างในจอง
เลิกบ่ขอเหรอ
ใส่น้ำลายคนละ โอ้โหมันไหม
พอแล้วปะจ๊ะ
หรือว่า น้ำหน่อยมันจะเคย เนาะ
เป็นอันนั้นแล้วนี่
ยังบ่ทันละลายถามละลายก่อน เห็ดก็บ่อยากเป็นปานใดดอก แต่ข้าวสิได้เห็นยายเงินเห็ด หรือทาน้ำตาลเปื่อยมันจังสิขาว
ห้องห้องคนไปขังอยู่
มันจะได้มานั่งกินเอากินเอา
<laughs> ทางนั้นมากินอยู่กาบกาบบ่
เขาบอกว่าให้กินสองแผ่นลดหุ่น
โอ้ ทางนั้นกินเสยว่า แน่ไปบัดนี้อ้วนกว่าเก่าเลย <laughs> มันเปื่อยแล้วล่ะเบิ่งดู
ยังอยู่นะ ยังเป็นเม็ดอยู่
มันทุกประหักมันกับประกอบ
ยังอยู่เนาะ
เอาน้ำถิ่มบ่
จักเบิ่งก่อนมันบ่ได้ไหม้ก็อย่ามัน
มันสิไหม้แล้วต่อไปมันบกลงบกลง
ไหม้ก็ใส่น้ำเข้าไปอีก ลองเอาใส่น้อยหนึ่งก่อนดูค่ะ
ไม่ใช่เดี๋ยวกันมันเดี๋ยวมันยังขวม
บ่ลองใส่น้อยหนึ่งอย่ามันเป็นแข็งๆเหนียวๆ
หวดไปไกลๆนะกว่าฉันเล่านะแม่มันเนี่ยนะ
ใส่น้ำตาล
เฮ็ดบ่เป็นพี่น้องเอ้ย
เห็ดบ่เป็นน่าจะเผ็ดบ่
เฮ็ดบ่เป็นทางอยากเฮ็ด
แม่กับคาราวติ
เอายังฉันเล่านะแม่ว่ามีมือไหม ไปเอาช้อนมาเดี๋ยวดูนะ เอาคุณหนูไปเทใส่กันนะ
อ๋อมันลายมันจะเล่าบ่ได้
บ่จะลาวก็อย่ามัน
มือก็ได้แล้วเอาถุงยางห่อ
มันห่อนนะ
ห่อนบ่
มันห่อนมันต้องสิเปื่อยก่อนนะจี้
เบิ่งเขาเฮ็ดก็คือแบบว่า ถ้าตัวเองเฮ็ดถ้าบ่เป็นแนวนี้
กระด้างเข้าไปมันก็จะได้นะ พิเศษก็ได้กับกระด้างใช่ไหม
หรือว่าน้ำตาลท่านได้เปื่อยบ่
น้ำหน่อยโพด
เอาบ่ได้ขับเรน
มันสิเป็นอันนั้นแล้วนี่
มันจะแข็งติดเด้อ
โอ้ ยผิดสูตรแล้วพี่น้อง
ก็ถือกินถือ
นักหนาบ่เฮ้ย
มันสิเหนียวเลยเนาะเฮ้ยเนาะ
อาการนักหนา
อืม
เป็นไรยายแก้ยายขาว
มันเก็บก็หวานตอนนั้นเนาะอะไรบนนี้ก็บ่หวาน
จะหลงสื่อ
ได้แก้วคุณนะ พอแล้ว
ถาม ไอเหี้ยนะ
พอแล้วบัดนี้
พอแล้วนะเฮ้ยกินมึงดู ได้เรื่องอยู่บ่
อร่อย
มองกระบาลตัวมันเถอะ
อืม
แล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
เย้ถ้ามันเย็นมันก็เป็นซ่านะมันเป็นแข็งได้แม่ เนี่ย
ก็บ่ถามมันเย็นซะก่อนซะ
เฮ้ย ก็เป็นข้าวขามเบอร์แข็งคือเขาเจียวแต่น้ำตาล
นี่มันสิเย็นแน่นี่น่ะ อย่าพาเอาใส่ติเลย
โอ้ยไปใส่ตัวแรกเลยแก้วใจนี่ได้อีก
เอาถามมันเย็น
เอาละทายบางค่ะมันบ่เห็นนะเฮ้ยเป็นหยัง
ใส่น้ำตาลเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เจียวแล้วก็เอามาใส่เรียบร้อยแล้ว
มันก็เป็นทรายอยู่เดี๋ยวๆบนข้างนอก เนี่ย ขาวๆเนี่ยเราใส่ลงไปเลยเนาะ น้องสาวเพิ่นทายไปแล้วเทื่อนึงแต่ว่าบ่ฮู้โทรศัพท์มันเป็นหยัง
เสียรัก
คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเก็บใส่ถุงไว้ก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้องกดติดตามมายายหนิงบ้านนาหน่อยเด้อ
จนหมุนเบิด
ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องบ๊ายบาย